มากินต้มหน่อไม้กันครับ อันนี้ต้มหน่อไม้เนาะที่ เราทำอยู่ที่สวนหลังบ้านเนาะ แล้วก็เอามาต้มให้มันจืด จืดก็หลายชั่วโมงอยู่เนาะกว่าจะได้มา แล้วก็ เราก็เอามาแพ็คกันเลยครับ โดยใช้เครื่องซีลเนาะ เครื่องซีลแล้วก็พลาสติกซีล พลาสติกซีลนี่จะเป็นด้านหน้าเขาจะเป็นแบบเรียบเนาะ ข้างหลังเขาจะเป็นแบบขรุขระ เพราะว่าเพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เราใช้เครื่องดูดสุญญากาศ เวลาเราดูดลมมันจะออกได้ดี แต่ถ้าเป็นพวกแผ่นเรียบทั้งสองด้านนะ มันจะไม่ค่อยดึง ไม่ค่อยดูดออก นี้เราก็ต้องใช้แบบพิเศษเนาะ โดยใช้ ที่คีบ คีบออกใส่ทีละตัวทีละตัวหน่อไม้นี้เราก็ต้มใหม่ๆเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อฆ่าเชื้อไม่ให้แบบว่า ติดเชื้อง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราต้องลวกก่อน เราต้มปุ๊บเราถ้าร้อนๆเราก็ใส่แบบร้อนๆไปเลย ไม่เป็นไรนะครับเพราะจะได้ฆ่าเชื้อไปด้วย อันนี้เราชั่งน้ำหนักเนาะ ชั่งน้ำหนักอยู่ที่500กรัม แต่อันนี้เราก็จะฟรีให้อยู่ ให้มากกว่า500กรัม เพราะว่าเผื่อแบบน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแถมให้ไปเนาะ โดยใช้ตาชั่ง อันนี้ตาชั่ง1กิโลนะครับ ตาชั่ง1กิโลก็เตรียมไว้เนาะ ก่อนที่จะเอาไปซีล หลังจากนั้นแล้วก็ไปซีลเลย การใช้ซีลตัวนี้เขาก็ อาจจะวางกับก็คืออย่าให้มันตรงหลงเนาะ ก็คือให้มัน แนบๆกับโต๊ะโต๊ะเราต้องแบบให้มันใหญ่ๆหน่อย ก็เราจะได้วางแล้วแบบไม่หย่อนเนาะ จะให้แบบเรียบๆง่ายๆ ก็คือเราแค่ สอดถุงพลาสติกตัวนี้เข้าไปใน ตรงกลาง ตรงกลางเขาจะมีตัวไอ้ที่ดูดอากาศอยู่ข้างในอ่ะ แล้วก็เราก็จัดให้มันได้ทรง ให้มันได้ทรง แล้วก็ปิดขวา ซ้าย มันจะมีตัวล็อกอยู่ปิดขวาแล้วก็กดปุ่มเขียวอยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆดึง ให้มันเรียบๆให้มันเรียบๆแล้วก็ดึงข้างๆให้มันรีดน้ำออกให้หมด พอรีดน้ำออกหมด แล้วก็มันจะเป็นปุ่มสีแดงเนาะ หลังจากที่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงออกมาได้เลย และทีนี้ก็จะมีน้ำที่ดูดออกมา มันจะอยู่ตรงกลางของเครื่องเราต้องเททิ้งเนาะ ข้อควรระวังก็คืออย่าให้โดนน้ำ หมายถึงว่าหลังจากที่ดูดน้ำออกปุ๊บแล้วมันจะมีน้ำค้างอยู่ เราต้องรีบเทเลย ถ้าอย่างนั้นมันจะช็อตนะครับ เดี๋ยวเครื่องช็อตง่าย อันนี้ถ้าแนะนำก็คือให้ใช้กับวัสดุที่เป็นของแห้งดีกว่า แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังเดี๋ยวเครื่องช็อตได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวังเราอาจจะโดนไฟดูดได้ เพราะว่าเครื่องเขาค่อนข้างเล็กเนาะมันใช้ได้สำหรับครัวเรือนแล้วก็เป็นวัสดุแห้งๆนะได้ แต่ถ้าเป็นเปียกเหมือนหน่อไม้อย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงอยู่นิดนึง เราต้องซื้อเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ช่องที่แบบรองรับน้ำได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่เราก็รีดๆค่อยๆระมัดระวังเอาเนาะ เนี่ยเขาจะมีปุ่มเขียวกดปิ้ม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 ถ้าเกิดว่ามันพร้อมเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ค่อยเปิดฝาข้างออกแล้วก็มันจะมีปุ่มให้ไล่ลมออกอยู่ตรงถัดๆมา เป็นปุ่มถัดมาหน่อยนึงเปิดปุ๊บแล้วก็เขาก็จะดูดอากาศออก เสร็จเรียบร้อยฟิกได้ เอาไปถ้าทางที่ดีเราไปเก็บไว้ในตู้เย็นก็ใช้ได้นานเลยครับวันนี้น่าจะข้ามปีได้ เป็นวิธีการถนอมอาหารที่ทำให้การเก็บรักษาได้ยาวนานเนาะอันนี้ก็จะดึง อากาศออกจากถุงให้หมด แล้วก็ให้เสร็จสมบูรณ์ไม่ให้เสียหาย อย่างสมมุติว่าเราไม่มีอะไรกิน เราก็สามารถที่จะฟิกเป็นเก็บไว้นานได้นานนอกจากหน่อไม้แล้วก็จะมีหลายอย่างที่เป็นผักผลไม้ที่แบบสามารถที่เราอยากจะเก็บหรือขนมที่เราอยากจะเก็บเรากินไม่หมดอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ เครื่องตัวนี้มันเครื่องซีลตัวนี้ก็สามารถที่จะซีลแบบปิดเฉพาะปากถุง หรืออาจจะเป็นสุญญากาศได้แล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะ